สวัสดีค่ะร้านลุงเรืองชัยคาเซ็นเตอร์นะคะมาอัปเดตค่ะวันนี้ร้านลุงเรืองชัยคาเซ็นเตอร์มีรถให้เลือกมากมายนะคะนานแล้วค่ะไม่ได้เจอคิดถึงเอฟทุกคนนะคะอ่าเรามาดูรถคันแรกเลยค่ะโตโยต้าคอมพิวเตอร์ค่ะคันนี้นะคะรถปี2010ค่ะเครื่อง2.7ค่ะ LPG บวกน้ำมัน2ระบบโรงงานนะคะเครื่องดีแอร์เย็นภายในสวยค่ะภายใน VIP ค่ะ สภาพดีค่ะพร้มอมใช้ราคา395,000บาทค่ะคันนี้ค่ะมาดูได้เลยค่ะอ่าวมาดูภายในนะคะภายในสวยค่ะมีไฟนะคะราคา395,000บาทค่ะคันนี้ LPG บอกน้อมันสองระบบโรงงานนะคะเครื่องดีแอร์เย็นค่ะโปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านนะคะ ดาว50%องตผ่อนตรงกับทางร้านเลยค่ะไม่ใช่เครดิตค่ะซื้อสดรถพิเศษนะคะอ่อ LPG บวกน้ำมัน2ระบบค่ะใช้ได้ทั้ง2อ,อย่างเลยนะคะอ่าคันต่อไปนะคะเป็นดัสสันค่ะเครื่องดีเซลนะคะดัสสันโปค่ะดัสสันดีเซลค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่4ี่หมืนค่ะดัสสันโปนะคะ เครื่องดีเซลภายในสวยค่ะพร้อมใช้ค่ะวิ่งได้สบายแอร์เย็นฉ่ำนะคะมีเล่มพร้อมโอนค่ะอ่าภายในดูนะคะภายในสวยค่ะมีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะใครใครเออมันเป็นรถพิมพ์นิยมนะคะคันนี้น่าเก็บค่ะหาไม่ได้แล้วอ่าคันต่อไปเป็นนิสสันนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่สองสองหมื่นเก้าค่ะ ราคา2,900มขับได้ปกติค่ะเครื่องดีมากค่ะรถบ้านแท้มีเล่มพร้อมโอนภาษีเต็มนะคะมาดูภายในเลยค่ะภายในเดิมๆค่ะรถคุณครูค่ะเข้ามาตีเทินล็อกไว้ขับง่ายค่ะจอดง่ายสะดวกสบายนะคะ2,900มค่ะ คันต่อไปนะคะเป็นโตโยต้าค่ะคันนี้เครื่องดีแอเย็นเลยค่ะเครื่องดีแอเย็นค่ะราคา3ามหมื่นค่ะดูภายในได้เลยค่ะขับได้ปกตินะคะขึ้นเหนือล่องใต้สบายค่ะประหยัดค่ะเก่งคันนี้นะคะราคา3ามหมื่นค่ะมีเล่มพร้อมโอนค่ะชมรถที่บุรีรัมนะคะ วันนี้เราลดทุกคันค่ะลดราคาทุกคันเลยค่ะนานทีได้พบกันนะคะ,ม,คะมาดูคันต่อไปค่ะเป็นรถเก๋งเหมือนกันค่ะฮอนด้าซิตค่ะฮอนด้าซิต้ค่ะลดบ้านเลยค่ะฮอนด้าซิตี้รถฮอนด้าซิตี้คันนี้ ขายอยู่ที่เจ็ดหมืนเก้าค่ะเครื่องดีนะคะภายในสวยค่ะเป็นรถตีเทินค่ะขายเอาทุนคืนเนี่ยภายในสวยเบาะหนังอย่างดีค่ะเบาะกำมะหยี่อย่างดีค่ะมี VCD ค่ะเกียร์อโอโต้นะคะเจ็ดหมืนเก้าค่ะมีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะมาดูคันต่อมานะคะเป็นมาสด้าสามค่ะ มาด้าสามคันนี้ราคาอยู่ที่เก้าหมืนแปดค่ะขับได้ปกตินะคะภายในสวยเลยค่ะรถบ้านเลยค่ะล็อกไว้ภายในสวยเลยค่ะแปดหมื่นเก้าค่ะามาดูเบนซ์นะคะเบนซ์คันนี้ขับได้ปกติค่ะมีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะราคาแปดหมือนเก้าเหมือนกันค่ะดูภายในได้ค่ะ เบนหนึ่งสมค่ะเครื่องดีภายในสวยพร้อมใช้ค่ะมีเล่มพร้อมโอนค่ะามาดูคันต่อมานะคะว i ซูบิชิค่ะแขยค่ะไทตันนะคะคันนี้เป็น NGV หวงน้ำมัน2ระบบนะคะอ่าเป็นเป็นเอ่อทางเลือกคือพลังงานทางเลือกเนาะประหยัดค่ะน้ำมันก็ได้ NGV ก็ได้ค่ะ2ระบบโรงงานนะคะ ดูดูข้างหลังเลยค่ะดูภายในค่ะด้านหลังเ,ออเป็นตู้ NGV นะคะวิ่ง90,000มโลค่ะ